สวัสดีครับ คนมาปั่น Channel นะครับ วันนี้เราออกเดินทาง ไปหากลุ่มครับ ไปหากลุ่มหางพลากเหมือนเดิม จะไปไหนอย่างไรตามไปดูกันครับ ถ้าชอบวิดีโอนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วย ที่สำคัญกดติดตามนะครับ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน เราจะได้ไปเที่ยวด้วยกันครับผม คนมาปั่น Channel ครับ วันนี้เราจะตามผมตามหาหัวลากดูนะครับว่า จะมีใครออกมาบ้าง ไปดูครับ นะครับ ตามไปดูครับ คนมาปั่น Channel นะครับ ไปครับไป
ข้ามปีแล้วกันแล้ว บอกอีมวยนวลเรียกเป็นไง
วันนี้10ท่าน11ท่าน12ท่านนะ12คน
ลูกมันหลุดมันถ้าพูดปุ๊บมัน
เรากลุ่มแป๊บนะครับ ยังรออยู่ ก่อนเดินทาง นี่จุดนัดพบครับ ก่อนเดินทางต่อ รอแป๊บนึง
มาเจ้า เยี่ยมมาอยู่นี่ก็ของแม่หรอให้แว่ห้องแม่
ไปครับไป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  ไปครับไปอันนี้เราได้กลุ่มแล้ว ออกคันคลองมาแล้ว ออกมาคันคลองสุกิจแล้ว เราได้กลุ่มแล้วประมาณสัก10ท่าน10ท่าน10คน เดินทางอยู่ครับ ออกเดินทางแล้วไปครับไป เอาเส้นคันคลองสุกิจเหมือนเดิมนะวันนี้ อากาศเย็นครับ อากาศเย็นสบายๆ ไปครับไป สอง วันนี้เจอกลุ่มใหญ่นะวันนี้เจอกลุ่มใหญ่อยู่ ประมาณ10 กว่าคนอยู่ครับไปครับไป ออกกันคลองมามุ่งหน้าไปแม่วางก็น่าจะไปที่แม่วางนะครับ ไปครับตามมาตามไป ไปเดินทางต่อครับ มาหมดแล้ว ทั้งหมด 12 คนนะครับ 12 ท่านวันนี้ ไปครับไปเดินทางเดินทาง
ไม่หางเนี่ย ไม่เป็นตาใหญ่อ่ะตาใหญ่ไม่หางลูกสองนี่ครับ นะไม่ ลูกสอง เนี่ย เนี่ยพอเป็นเลือดแล้ว เออ ง่ายๆ เออรู้ไม่ไร เออรู้ไม่ไร
ไปครับไปเดินทางครับเดินทางต่อ ตามผมไปเรื่อยครับวันนี้ ยังตามผมอยู่ไปครับไป สวัสดีครับ นะครับไปมาครบแล้ว12ท่านนะครับ12ท่านวันนี้ไปครับไป ผ่านไปเกี่ยวแล้ว นะครับกลุ่มใหญ่ไปแล้วกลุ่มใหญ่ไปแล้ว ไปครับไปตามกลุ่มใหญ่ครับตามกลุ่มใหญ่ นะครับไปตามกลุ่มไปครับ ออกไม่วางนะครับจัดแถวแล้วครับจัดแถวยิงแล้วครับ จัดแถวยิงอีกแล้วครับ
ถ้าทองก็มา
จัดแถวยิงแล้วครับ ไปครับลากมันๆครับ เสมลากเมื่อกี้มา4-5สนุกมาก ไปครับไป สวัสดีครับ ไปครับไป เอาแยกไม่วางนะครับแต่สามเสือ ไปอยู่ไปอยู่ โอเค ถึงแยกแม่วางครับ เสือเสียม ลากมา4-5เมื่อกี้ จากน้ำหลวง สุดยอดครับสุดยอด เราไปแดงแป๊บครับ เรากลุ่มด้วย มาถึงไฟแดงสามเสือ สุดยอดสุดยอด ครับรอไฟ แป๊บนึงครับ ทยอยมาแล้ว
คุณจัดหมู่มุ่นหมู่เลยร้านแก้คุณ
ยังมากะ
ยัง
มาแล้วครับข้ามไฟแดงมาแล้วไปครับไปเดินทางต่อเดินทางต่อ ตอนนี้เราก็มาถึงแยกแม่วางนะครับ แยกแม่วางแล้ว ตอนนี้เราก็อยู่ที่แยกแม่วางนะครับ ฝั่งทางตะวันออกนะครับ ฝั่งทางตะวันออก ครับ เราจะแวะเข้าไปที่ร้านเจ๊มารีซะหน่อยครับ ไปครับไปไปดูร้านเจ๊มารีซะหน่อย โอเคเปิดอยู่ครับเปิดอยู่ มาถึงเจ๊ของผมก็ <laughs> เจ๊คนสวยมาเล่นโทรศัพท์อยู่
เติมเงิน
<laughs> เติมเงินเนาะ
เติมเงิน
นึกว่า
ลูกค้าเติมเงินครับ
อ๋อนึกว่า
ไม่ได้เล่นโทรศัพท์
ครับนึกว่าแชทหาเพื่อนๆอยู่
ยังครับยังไม่มีแฟนครับ
ครับผม ครับ เจ๊เรามาเช้ามาวันนี้ครับ
วันนี้กำลังปั่น
แล้ว ลูกค้าเยอะแยะครับ
แฟนวันนี้เนาะ
ครับผม
ตอนแรกอันนี้กำลังกินกาแฟอยู่เนาะ
ครับกำลัง
อยู่บ้านมารีเนาะวันนี้เนาะ
ครับผม
นักปั่นนักปั่นนักปั่นเราออกมาร้านกาแฟ
ครับผม
ครับ
ครับผม
นี่น้องใหม่น้องใหม่
ครับน้องใหม่ใช่ไหมครับ น้องใหม่
น้องใหม่
ครับน้องใหม่ในกลุ่มครับ
น้องใหม่จากเชียงใหม่
ครับผม บรรยากาศม่อนมาลีนะครับ
แล้ววันนี้มาคนเดียวกันเหรอ
นี่ครับ ถึงหัวลากของผมครับยังมาโอ้ยังอยู่
เอา มายังไงนี่
ถึงหัวลากครับ
ฮะ
มายังไงครับ
มายังไงนี่
มายังไงก็ปั่นมาสิครับ
นักปั่นประจำนี่นักปั่นประจำ
นักปั่นประจำนี่เนาะ
ยานเข้าแล้วเด้อ
เนี่ยครับ
มันมาร้อยเดียวนะ
เนี่ยครับหัวลากสายแข็งผมครับเนี่ยอยู่นี่ แอลมาคนเดียวแอลมาคนเดียววันนี้ ครับผมอ๋อพวกเขามา ครับ
น้องจะไป แม่ฮ่องสอน
ไปแม่ฮ่องสอนต่อครับ
ไป อบต
อ๋อครับ คนมักปั่นครับ คนมักปั่นครับ เอาไฟดับซะแล้ว
วันนี้ไม่ได้ขึ้นไปประเทศเนาะ
เอาไม่ได้ไปครับวันนี้ บรรยากาศของร้านเจม วันนี้เจแต่งตัวสวยครับ
ระวังปอดบวมนะคะ
ไป ครับบรรยากาศ สี่แยก ครับผม บรรยากาศสี่แยก แม่วางครับ บรรยากาศสวยตอนเช้า ไปครับเดินทางไปอีกร้านครับไปอีกร้านหนึ่งเดินทางครับเดินทาง เราจะไปหากลุ่มเหมือนเดิมครับกลุ่มอีกร้าน บรรยากาศนะครับ ตอนนี้เราออกจากม่อนมาลีนะครับ ออกจากม่อนมาลีมาแล้ว ออกจากม่อนมาลีครับเราจะไปโกตาครับ ร้านกาแฟสองร้าน อยู่คนละมุม ไปครับไป เราไปโกตาต่อ ครับ แม่วางเรามีกลุ่มโยคะด้วยนะครับ มีกลุ่มโยคะด้วย
1 2 3
สาวสวยเรามาเป็นมือกล้องอยู่แถวนี้เองครับ ในกลุ่มโยคะนะครับแถวแม่วางของเรา เรียนเชิญท่านที่อยากเล่นโยคะนะครับออกมา ออกกำลังกายในบรรยากาศตรงนี้ก็ได้ครับ สาวสวยแอบถ่ายรูป
เดี๋ยวน้องจะถ่ายเอียงๆขึ้นค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13
สมาชิกโยคะเรานะครับ โยคะอาราบิก เรียกว่าโยคะนะครับโยคะอาราบิกเรา อยู่ตรงนี้ ครับ ประมาณ6ท่านครับ เล่นอยู่ตรงนี้ประจำครับ ใครชอบก็มานะครับมาได้
1 2 3อันนี้สวย
ไปครับไปหากลุ่มครับไปหากลุ่ม นี่กลุ่มใหญ่ครับกลุ่ม อันนี้จะเป็นกลุ่มใหญ่ครับกลุ่มหัวหน้า
วันนี้มีเนี่ยแม่นะกระปู
นะมีตะปูครับกลุ่มนี้มีตะปู
ต่อน้ำแม่วางไม่เนี่ย
<laughs>
ใครใส่แว่นนะ
นะครับ
นั่นเอียน ตายอุโมงค์รอ
อันนี้กลุ่มคนหล่อครับกลุ่มหนุ่มหล่อ หล่อไปหมดครับ
รอหมดนะ
หล่อ
รอหมด
หล่อออกเดินทางครับออกเดินทางต่อเดินทางต่อแล้ว เดินทางต่อครับไปเดินทางต่อครับ
โอ้ยนอกงัว
ครับเดินทางครับเดินทาง อันนี้เราออกเดินทางจากแม่วางไปแล้วครับออกแม่วางแล้วไปครับตามผมอยู่ ไปตอนนี้เราออกจากสี่แยกแม่วางนะครับเดินทาง กลุ่มสนุกสนุกครับมาเที่ยวแม่วางเจอกลุ่มหลายๆกลุ่มครับวันนี้ เจอกลุ่มหลายกลุ่มครับ อาราบิกโยคะโยคะอาราบิกครับ เจอกลุ่ม แม่ค้า คนสวยม่อนมาลีครับ ไปแวะที่ตลาด ที่ร้านเดิมครับ กาแฟในสวนของโกตา แล้วก็เดินทางกลับครับ วันนี้ปั่นสนุกสนุกครับปั่นแค่สนุกสนุก คนชอบปั่นครับคนมักปั่นครับถ้าชอบวิดีโอก็ฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยครับ ที่สำคัญกดติดตามกดกระดิ่งด้วย แจ้งเตือนนะครับเราจะได้ไปเที่ยวด้วยกันครับผม คนมักปั่น Channel นะครับ เดินทาง กลับครับเดินทางกลับ วันนี้เบาๆกับกลุ่มใหญ่ครับ12ท่านครับวันนี้12ท่านไปครับไป นี่12ท่าน12คนครับ ปั่นสนุกสนุก นะครับไป ตามกลุ่มอยู่ วันนี้ถือว่าปั่นมาเฮฮาปาร์ตี้ครับสนุกสนุกคุยกันบ้างสนุกแซวกันบ้าง ไป ขอบคุณ ร้านกาแฟม่อนมาลีนะครับ ขอบคุณร้านกาแฟโกตา เสียงไม่ว่างครับ2ร้านอยู่คนละมุม ไปเดินทาง ไปครับไปตามกลุ่มอยู่ครับตามกลุ่มอยู่ ขากลับปั่นเบาๆครับคุยกันไป สนุกสนุกครับวันนี้ ขากลับประมาณ25ครับ ตอนไปอัดกันบ้างไล่กันบ้างสนุกสนุกครับ ขากลับเบาๆ ไปตามกลุ่มอยู่ นี่ออกจากแยกแม่วางเข้าหางดงนะครับ เข้าเขตหางดงแล้ว ไปครับไป ไป วันนี้เราปั่นเบาๆนะครับ ปั่นเบาๆวันนี้ว่าปั่นไปหาเพื่อนกันแล้วกันครับ ปั่นไปหาเพื่อนไปหากลุ่ม ไปหานักปั่นพี่ๆน้องๆที่แม่วางครับ ปั่นเบาๆตอนนี้ก็เข้าเขตหางดงนะครับกลับบ้านแล้วไปครับไปตามอยู่ ตามกลุ่มไปอยู่ครับ โอเคครับคลิปนี้คงจบเพียงแค่นี้นะครับ เราปั่นเบาๆกับกลุ่มโรงเรียนช้างนะครับ เราปั่นไปกับกลุ่มโรงเรียนช้าง กลุ่มใหญ่ครับ12 คนวันนี้12 คน ปั่นไปแอ่วไปเที่ยว ที่แม่วางครับไปเจอกลุ่มที่แม่วางสักหน่อยทักทายกลุ่มที่แม่วางสักหน่อยครับ พี่ๆเพื่อนๆนักปั่นที่แม่วางสักหน่อย อันนี้เดินทางกลับแล้วครับ โอเคครับ วันนี้ถ้าชอบวิดีโอก็ฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ ที่สำคัญกดติดตามกดกระดิ่งนะครับเพื่อแจ้งเตือน เราจะได้ไปเที่ยวด้วยกันครับผมคนมักปั่น Channel ครับ วันนี้ปั่นชิวๆสบายๆไปเที่ยวหากลุ่มที่แม่วางนะครับ เดินทางกลับแล้วครับ คนมักปั่น Channel ครับกลับบ้านแล้วครับผมไปครับไปกลับบ้านแล้ว